สวัสดีครับ ผมสายัณห์ บุญอาจนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้าน Growth Marketing Complete Digital Marketing แล้วก็ AI Tool for Business Growth นะครับ แล้วก็มีเรื่องของการพัฒนาทีมงานด้าน Digital Skill ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น E-commerce เอง Digital Advertising เอส อี โอ and เอส อี เอ็ม Brand and Communication Luxury Design แล้วก็ Web Design ในกลุ่มของ WordPress นะครับ ก่อนอื่นถ้าเกิดเราจะเรียนรู้ว่า AI เนี่ยจะสามารถนำมาใช้ในการ training พนักงานเรื่องอะไรบ้างอย่างไรบ้างนะครับ เราคงต้องไปดูความสำคัญก่อนนะครับ ช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าการเข้าถึงความรู้ของเราที่เก็บไว้ในโลกออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษา ภาพเสียงหรือวิดีโอเนี่ยนะครับ เราสามารถเข้าถึงได้แล้วนะครับ ด้วยการเชื่อมต่อผ่าน AI tool ต่างๆนะครับ อันนี้คือความสำคัญ แปลว่าถ้าพนักงานของเราสามารถใช้ AI เป็น ก็สามารถเข้าถึงข้อมูลที่เป็นความรู้เหล่านี้ได้ ก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการทำงานได้เช่นกัน เป็นการยกประสิทธิภาพ เพิ่มประสิทธิภาพของพนักงานเราอีกทวีคูณมหาศาลนะครับ นี้มีเรื่องที่เราอาจจะต้องรู้นะครับว่าก่อนที่เราจะเลือกนะครับ เราจะต้องเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับ ข้อแรกเลยก็คือเรื่อง domain knowledge นะครับ คือความรู้พื้นฐานในงานเฉพาะด้านนั้นๆนะครับ การใช้ AI อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยนะครับจำเป็นต้องมีความรู้เฉพาะด้านในงานนั้นๆ ที่เกี่ยวข้องนะครับ เพราะว่าการเข้าใจปัญหาแล้วก็บริบทของงานทำให้เราสามารถเลือก AI มาเป็นเครื่องมือ แล้วก็ปรับแต่งให้เหมาะสมกับความต้องการเฉพาะด้านได้ สอง ก็คือ AI tool and prompting skill นะครับ ก็คือเป็นเรื่องของทักษะในการใช้เครื่องมือและทักษะในการออกคำสั่งที่เราเรียกว่า prompt นะครับ การเลือกเครื่องมือ AI ที่เหมาะสมเนี่ยและการออกแบบคำสั่งที่ชัดเจนตรงเป้าหมายเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่มีคุณภาพ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้จริงนะครับสามก็คือเรื่องของ integrate multimodal AI to workflow นะครับ แปลว่าเราต้องเชื่อมนะครับ AI เป็น workflow ได้ การใช้ AI หลายตัวนะครับมารวมกันเพื่อประมวลผลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลหลากหลายข้อความรูปภาพหรือเสียงเนี่ยนะครับเพื่อให้ให้ AI เนี่ยอยู่ในกระบวนการทำงานได้นะครับ เพิ่มทักษะแล้วก็ความเร็วในการทำงานนะครับ สี่ ก็คือเรื่องของ critical critical thinking ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ประเมิน หรือการตัดสินใจอย่างมีเหตุผลนะครับ ทักษะคิดเชิงวิเคราะห์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากในการตรวจสอบ แล้วก็ประเมินผลผลลัพธ์ที่ได้จาก AI ออกมานะครับเพื่อแยกแยะข้อมูลที่ถูกต้องเชื่อถือได้และเหมาะสมในการนำไปใช้จริงนะครับห้าก็คือ creativity ก็คือความคิดสร้างสรรค์ การใช้ AI เพื่อสร้างไอเดียใหม่ๆเนี่ยต้องอาศัยความคิดสร้างสรรค์ร่วมกัน การมองเห็นโอกาสในการประยุกต์ใช้ AI แล้วก็วิธีใหม่ที่จะช่วยความแตกต่าง สร้างความแตกต่างนะครับ แล้วก็เพิ่มคุณค่าให้กับงานได้ หก ก็คือ communication skill ทักษะของการสื่อสารที่ ชัดเจนแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือการทำงานร่วมกับ AI อะครับไม่ว่าจะเป็นการเขียนคำสั่งหรือการอธิบายผลลัพธ์เนี่ย หรือแม้กระทั่งการสื่อสารให้ทีมงานเพื่อให้เข้าใจแนวทางการใช้ AI ได้ก็ต้องใช้ทักษะในการสื่อสาร เจ็ด ก็คือในเรื่องของการจัดการข้อมูล Data Management นะครับคือการใช้ AI อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยมันขึ้นอยู่กับข้อมูลที่เรามีคุณภาพของข้อมูลสำคัญมาก แล้วก็ เราต้องเรียนรู้วิธีการจัดเก็บ Data ทำความสะอาด Data แล้วก็วิเคราะห์ Data นะครับ จะสามารถทำให้ AI เนี่ยทำงานได้ตรงเป้าหมายที่เราที่เราทำงานนะครับ แปด ก็คือในเรื่องของ Ethics แล้วก็ไอ Cyber Cyber Security นะครับ จริยธรรมและความปลอดภัยในการทำงานนะครับ การคำนึงถึงจริยธรรมนะครับ เช่น ความเป็นส่วนตัวเอง ความยุติธรรม แล้วก็การป้องกันการใช้ AI ในทางที่ผิดนะครับ รวมถึงความปลอดภัยของผู้ใช้ด้วยในการใช้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เก้าก็คือในเรื่องของการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องนะครับ AI เป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาไปอย่างรวดเร็วนะครับ การติดตามข่าวสารเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆ แล้วก็การปรับตัวให้ทันการเปลี่ยนแปลงก็จะสามารถใช้ AI อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้ง เก้า ข้อนี้นะครับเป็นหัวใจสำคัญในการที่จะพัฒนาทักษะและความเข้าใจในการใช้ AI ของพนักงานนะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในทุกมิติ แล้วก็สามารถทำงานทั้งชีวิตประจำวัน แล้วก็งานปกติได้นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงนะครับ ถัดมานะครับ เราต้องรู้ว่า AI จริงๆ แล้วเนี่ยมีผลกระทบณปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างรุนแรงกับเรื่องของการสื่อสารและการทำสื่อนะครับนั้นเรามาดูwave ของการสื่อสารก่อนนะครับ ยุคหนึ่งของการสื่อสารเนี่ยก็คือยุคตั้งแต่ พันเก้าร้อย นะครับ มีหนังสือพิมพ์นะครับ มีหนังภาพยนตร์เนาะ แล้วก็มีวิทยุนะครับ หลังจากนั้นที่ ห้าสิบ ปีถึงจะมี โทรทัศน์นะครับ ถัดมาปี หนึ่งเก้าหกเก้า มีอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ หนึ่งเก้าแปดเก้า เว็บไซต์กับบล็อก จะสังเกตเห็นว่าช่วงห่างระยะเวลาเนี่ยมันกระชับสั้นมากนะครับ นี่คือ wave หนึ่ง คนที่เข้าถึงเครื่องมือเหล่านี้ได้ในสมัยก่อนเนี่ย ต้องมีทรัพยากรเงิน ทรัพยากรบุคคลพอสมควรนะครับ ถัดจากนั้นเนี่ย wave ที่ สอง เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ ก็คือโซเชียลมีเดียเกิดขึ้นนะครับ กลุ่ม Facebook ต่างๆ เกิดขึ้นนะครับ ปี สองพันสิบ เริ่มมีแอปพลิเคชันต่างๆ มากมาย wave สอง นะครับ เป็น wave ที่ human generate data นะครับ เรายังใช้สมองมนุษย์ในการทำในเรื่องของ Data ต่างๆ อยู่นะครับ ถัดมา wave สาม เป็น wave ปัจจุบัน ปรากฏว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย AI เข้ามา generate data data มันจะเร็วและมหาศาลมาก เป็นยุคที่เราต้องพึ่งเครื่องมือ ไม่งั้นเราไม่ทันหรือช้านะครับดังนั้นเนี่ย อันนี้เนี่ย AI คือทำให้ รูปแบบของการสื่อสาร communication เราเปลี่ยนไป ซึ่งการสื่อสารทำให้ มนุษยชาติเนี่ย ทำงานได้ทวีคูณและก็สะดวกมากขึ้น นี่คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของ communication กับ media นะ ต่อมาสิ่งที่เราจะต้องรู้ก่อนว่า เอ๊ะแล้วตัวที่เป็น AI มันแบ่งเป็นกี่ประเภทนะครับ ผมแบ่งเป็น สิบ ประเภทนะครับ AI ในหมวดของ Tech เนาะกลุ่มของสร้างเนื้อหาเป็นข้อความต่างๆนะครับ กลุ่มที่ สอง เป็นสร้างรูปนะครับ รูปอัตโนมัติจากคำสั่งที่ป้อนเข้าไปนะครับ กลุ่มที่ สาม ก็คือสร้างเสียงอัตโนมัตินะครับ ทั้งเพลงทั้งพูดนะครับ กลุ่มที่ สี่ ก็คือสร้างวิดีโอนะครับ กลุ่ม ห้า กลุ่มที่เขียนโค้ดนะครับ หรือเขียน programming ต่างๆ กลุ่ม หก ก็จะเป็นกลุ่มแชทบอทนะครับ ช่วยตอบปัญหาอัตโนมัตินะครับ กลุ่ม เจ็ด เป็นเรื่องของระบบที่ทำ Machine Learning นะครับ โดยที่เราไม่ต้องเขียนโค้ด กลุ่ม แปด ก็จะเป็นพวกระบบ search ต่างๆนะครับ ค้นหาข้อมูลต่างๆ เก้า ก็คือเป็นกลุ่ม gaming application ต่างๆนะครับ กลุ่ม สิบ ก็เป็นกลุ่มที่ Data นะครับ ก็คือพวกวิเคราะห์ข้อมูลทำ Visualize ทำ Auto Analytics ต่างๆนะครับ ซึ่งเวลาเราลง detail อะครับ เราก็จะไปดูในเรื่องของ landscape นะครับแอปพลิเคชันที่เกิดขึ้นจาก AI นะครับ แบ่งเป็นกลุ่มๆนะครับ ตามหมวดเมื่อกี้นี้เนี่ย เราก็จะได้กลุ่มที่เป็น Tech Application นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Search บนอินเทอร์เน็ตเองที่เราเห็นอยู่เนาะ หรือแม้กระทั่ง search เฉพาะด้านนะครับ search เกี่ยวกับเรื่องของ Enterprise Sales Marketing หรือว่า Accounting นะครับ กลุ่ม search ที่เป็น search งานนะครับ หรือ search หนังสือโดยเฉพาะ search podcast search วิดีโอนะครับ เป็นต้นนะครับ หรือกลุ่ม search ที่เป็นงาน research หรืองานวิจัยเฉพาะอ่าหรือ search ที่เป็นกลุ่มซอฟต์แวร์นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ในหมวด Tech อยู่เนาะ หรือแม้กระทั่งหมวด Tech ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเขียน Copywriter ในการทำ advertising เป็นต้นนะครับทำอีเมลนะครับทำ note taker นะครับ จดบันทึกหรือทำ document documentation หรือว่ากลุ่มที่ summarize หรือสรุปเอกสารนะครับ กลุ่มที่เป็น writing ต่างๆ หรือแปลภาษา กลุ่มที่เป็นแชทเนาะ แล้วก็กลุ่มที่เป็นแบบ generate copywrite อื่นๆนะครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่ม text ที่มีความหลากหลายแตกลึกลงไปอีกนะครับ ตามภาพ แล้วก็จะเป็นกลุ่มที่เป็น image เราก็จะเห็นว่าเป็นทั้งตกแต่งภาพทำภาพขึ้นใหม่ เปลี่ยนสไตล์นะครับทำ presentation นะครับทำ advertising นะครับทำเรื่องของ สาม ดี ต่างๆ เป็นต้น อันนี้คือกลุ่มภาพ กลุ่มวิดีโอก็คือทำทั้งเป็น generate วิดีโอจาก text ที่ใส่เข้าไปนะครับ หรือตัดต่อวิดีโอนะครับ หรือทำเป็นพวก presentation เฉพาะนะครับกลุ่ม audio ก็มีทั้ง music มีทั้ง speech to text นะครับ มีทั้งเรื่องของ transcription ต่างๆนะครับ generate พวกโน้ตต่างๆนะครับทำ podcast นะครับ หรือแม้กระทั่งแปลภาษาต่างๆนะแล้วก็กลุ่มที่เป็นพวก production ในการทำนะครับ พวกตัดต่อ music หรือว่าแม้กระทั่งเป็นคนออกมาพูดนะครับสำหรับการขายของก็ตามนะครับ กลุ่มแอปพลิเคชันที่เป็นที่เป็น coding นะครับ ไม่ว่าจะทำเว็บนะครับจากเทคที่พิมพ์ หรือเอา Figma มาโยนเข้าไปให้เป็น web design นะครับ หรือทำเป็นพวกเว็บไซต์ที่เป็น Personalize หรือว่าจะ Optimize เว็บนะครับ หรือทำ coding เป็นต้นนะครับ หรือกลุ่ม Data ก็คือจะเป็นกลุ่มที่ทำแบบอัตโนมัติที่เป็น Analytics อัตโนมัตินะครับ หรือหา Insight เป็นต้นนะฮะ หรือกลุ่มที่เป็น Data หรือ Machine Learning ที่เป็น AI Application เลยนะ ถัดมาก็คือเป็นพวกกลุ่มบอทเนาะแชทบอทนะครับ หรือ Personalize ที่เป็น Assistant หรือ AI Agent นะครับ ประมาณนี้ ส่วนสุดท้ายก็คือเป็นพวกอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น gaming ที่ผมพูดไปแล้วนะครับ หรือการเรียนภาษานะครับ หรือแม้กระทั่งกลุ่มยาที่ทำหน้าที่ในการหาสูตรนะครับ อันนี้ก็คือเราจะเห็นว่าด้วย landscape มันกว้างใหญ่เราต้องเลือกนะครับ ในกลุ่มเดียวกัน แล้วก็มีเฉพาะเจาะจงเนี่ย ก็ต้องเลือกตัวที่เป็น AI ที่ถูกต้องมาทำนะครับ มาเรียนรู้กันนะครับ และผมพูดไปแล้วเนาะเกริ่นๆก็คือเรื่องของการทำเรียกว่า multi model นะครับ เอา AI มาวางรวมกันเป็น workflow ในการทำงานนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องทำ advertising นะครับ เราอาจจะต้องทำตัว market idea หรือ data นะครับ หาข้อมูลต่างๆ research ต่างๆนะอาจจะทำใน Perplexity นะครับ หลังจากนั้นก็เชื่อมไปที่ campaign concept หรือว่าเป็น visualize หรือ copy idea นะครับ เป็นเรื่องของ text idea ต่างๆ อาจจะทำในทาง chatgpt หรือ Gemini นะครับ ถัดมาเราก็อาจจะมาทำเรื่อง prompt หรือ photo idea นะครับ ก็จะสั่ง chatgpt เป็นต้นนะครับ หลังจากนั้นก็เอาตัว prompt โยนเข้าไปสร้างรูปใน Midjourney DALL-E หรือ Freepik นะครับ เบ็ดเสร็จแล้วก็มาทำ artwork จบงานอยู่ใน Canva AI เป็นต้นนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะเห็นว่าจริง ๆ แล้วนะครับ การที่เราจะนำตัวที่เป็น AI เหล่านี้นะครับ มาใช้สำหรับการพัฒนาทักษะพนักงานนะครับ ก็จะมีองค์ประกอบประมาณนี้เพื่อประกอบการดีไซน์หลักสูตร แล้วก็ต้องทำความเข้าใจว่า แล้วเราจะได้อะไรกลับไปหลังจากที่พนักงานได้รับการ training แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ฝากไว้สำหรับการเลือกในเรื่องของ AI ไป train นะครับ สวัสดีครับ